หลวงพ่อเตือนการ์ดอย่าตก หนึ่ง เดือนเผาผู้ป่วยโควิดแล้วกว่า หกสิบ ราย เมรุยังซ่อมไม่เสร็จส่อแววพังอีกรอบ วันที่ สิบสาม ธันวาคมเวลา สิบนาฬิกาที่วัดบางม่วง ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี หลังจากพระสมุทรบุญเกิด เจ้าอาวาสวัดบางม่วง รับเผาศพผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รวมแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ศพและตอนนี้ยังมีศพของผู้ป่วยโควิดทยอยทยอยเข้ามาที่วัดอยู่เป็นประจำทุกวัน อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา มีผู้ป่วยโควิดเข้ามาถึง ห้า ศพด้วยกัน ซึ่งทางวัดยินดีทำพิธีให้ รวมไปถึงศพของผู้ยากไร้ หรือญาติโยมที่ไม่มีเงิน ทางวัดก็ยินดีทำพิธีศพให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้เมรุและเตาเผาที่เพิ่งจะมีการซ่อมแซมไป หลังจากที่ใช้งานอย่างหนักจนเมรุแตกและปล่องเตาเผาเสียหายเกือบจะถล่มลงมาทับคนที่กำลังเผาศพอยู่ เริ่มเสียหายอีกแล้ว แต่ทางวัดก็เร่งดำเนินการซ่อมแซมอยู่ หลวงพ่อบุญเกิดเจ้าอาวาสวัดบางม่วงกล่าวว่าช่วงนี้กังวลใจมาก เพราะเริ่มมีผู้เสียชีวิตจากโควิดจำนวนมากอีกแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ศพจากผู้เสียโควิด สิบเก้า ลดลงไปมาก แต่ตอนนี้เริ่มกลับมาเยอะอีกแล้ว วันหนึ่งวันหนึ่งเผาร่างผู้ป่วยโควิด สองถึงสาม รายต่อวัน ยิ่งเมื่อวานนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม มีร่างของผู้เสียชีวิตจากโควิดเข้ามาถึง ห้า รายด้วยกัน และยังมีในส่วนของศพของญาติโยมที่ไม่มีเงิน ที่ทางวัดจะต้องนำส่งอีก สาม ราย รวมเป็น แปด ราย ซึ่งทางวัดก็ได้รับการประสานจากมูลนิธิสยามนนท์นำร่างไปส่งที่จังหวัดพัทลุงให้กับทางญาติผู้เสียชีวิตด้วย โดยนับตั้งแต่เมื่อกลางเดือนที่แล้วจนถึงวันนี้ ทางวัดบางม่วงได้ทำการเผาร่างผู้เสียชีวิตจากโควิดไปแล้วจำนวน หกสิบ ราย และตอนนี้กำลังรวบรวมผู้เสียชีวิตจากโควิดที่ทางวัดได้ทำพิธีทางศาสนาให้ คาดว่าตอนนี้น่าจะเกิน สองพันห้าร้อย รายไปแล้ว หลวงพ่อบุญเกิดกล่าวต่อว่าตอนนี้นอกจากการเผาศพผู้เสียชีวิตจากโควิดแล้ว ยังมีร่างของผู้ยากไร้หลายรายที่เข้ามาให้วัดทำพิธีให้ ซึ่งทางวัดบางม่วงยินดีทำให้เพราะถือว่าเป็นหน้าที่ที่วัดจะต้องช่วยเหลือญาติโยมผู้เสียชีวิตที่ไม่มีเงินส่วนเรื่องเมรุและเตาเผาตอนนี้ ทางวัดเร่งดำเนินการอยู่ ตอนนี้เหลือเพียงตัวปล่องไฟที่ใช้ครอบด้านบน คาดว่าภายในอาทิตย์นี้น่าจะเสร็จ แต่เตาเผาสำรองตอนนี้พังบ่อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เผาไปซ่อมไปก่อน ซึ่งตอนนี้ทางวัดมีเพียงเตาเผาเพียงสองเตาเท่านั้น แต่คิดว่ากำลังจะซื้อหัวเผาอีกอัน เพราะว่าทางวัดมีเตาเผาสำรองอีกอันนึง แต่หัวเผามันเสีย แต่ในช่วงปีใหม่นี้หลวงพ่อเองก็มีความกังวลอยู่ไม่น้อย เนื่องจากญาติโยมยังมีการท่องเที่ยวหรือกลับภูมิลำเนา กลัวว่ากาดจะตก กลัวว่าโควิดจะกลับมาระบาดอีกครั้ง ก็ขอฝากญาติโยม การ์ดอย่าตกตอนนี้ ยังต้องป้องกันตัวอยู่เหมือนเดิม ส่วนใครที่มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือบริจาคหรือร่วมทำบุญ ตอนนี้ทางวัดต้องการผ้าขาวที่ใช้ห่อศพและน้ำมัน ซึ่งตอนนี้จำเป็นเป็นอย่างมาก เพราะต้องใช้เผาศพที่ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ ก็สามารถติดต่อที่วัดบางม่วงได้โดยตรงที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เจ็ด เก้า แปด เจ็ด ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ